สิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่แก้วแหวนเงินทอง ไม่ใช่บ้านรถที่ดิน แต่กลับคือลมหายใจของเราในปัจจุบันค่ะ ถ้าเราไม่ได้กินข้าว สามสิบ วันเราอาจตายได้ ถ้าเราไม่ได้กินน้ำ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเราอาจตายได้ แต่ถ้าเราขาดลมหายใจ สาม นาที ห้า นาทีเราอาจตายทันที วันนี้ถ้าเรากำลังไล่ล่าความสำเร็จ อยากมีทุกอย่างบ้านรถที่ดินเงินสด แต่ให้เรารู้ไว้นะคะ ว่าไม่มีอะไรมีค่ามากเท่ากับลมหายใจของเราในปัจจุบัน ดังนั้นถ้าวันนี้ใครก็ตามที่รู้สึกไม่สำเร็จสักที รู้สึกชีวิตด้อยค่า รู้สึกไม่มีคุณค่าในโลกใบนี้ ให้ลองหายใจเข้าลึกๆนะคะ คุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เรากำลังจะไล่ล่า ไม่มีค่า แม้แต่นิดเดียว หากเราไม่มีลมหายใจ ไม่ต้องรอให้เราไปนอนอยู่บนเตียง ไอ ซี ยู เราถึงมาเห็นคุณค่าของลมหายใจนะคะ ไม่ต้องรอให้เราหายใจไม่ได้อีกแล้ว เราถึงกลับมาเสียดายลมหายใจที่เรามีนะคะ ไม่ต้องรอให้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต เราถึงคิดจะอ้อนวอนขอชีวิตและลมหายใจกลับมา จงหายใจเข้าลึกๆ แล้วให้รู้ว่าสิ่งที่มีมูลค่าและมีคุณค่าที่สุด นั่นใช่วัตถุธาตุหรือสิ่งอื่นใดในโลกนี้ แต่กลับคือลมหายใจของเรานั่นเองค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ทุกครั้งที่รู้สึกไร้ค่า ให้รู้เสมอว่าสิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นใช่สิ่งอื่นใดนอกจากลมหายใจ ด้วยรักและส่งพลัง และถ้าคุณยังฟังคลิปวิดีโอนี้ได้ คุณจะเสกจะสร้าง คุณจะเนรมิตอะไรอีกเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคุณยังมีลมหายใจ